ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เราจะมาแจกโทรศัพท์มือถือฉลองครบ สองหมื่น subscriber กันแล้วนะครับผมถ้าใครอยากได้ต้องดูคลิปนี้ให้จบ แล้วบอกเลยครับเราไม่ได้แจกแค่โทรศัพท์มือถือนะ ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านเลยหลนกันทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็กลับมาอยู่กับช่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปมาสักพักละหลังจากที่ตัวผมเองเนี่ยก็ไปเที่ยวไปอะไรนะครับหน่อยเนาะหลังจากโควิดเขาเริ่มซาลงนิดหน่อยแต่ที่นี่ครับเราได้บอกกิจกรรมไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเนื่องจากเราช่องเราเนี่ยครบ สองหมื่น subscriber แล้วนะครับหรือผู้ติดตามครบ สองหมื่น คนนั่นเองเราได้สัญญาไว้แล้วว่าเราจะแจกโทรศัพท์มือถือซึ่งเราได้รีวิวได้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับผมและในวันนี้แหละครับจะเป็นวันดีที่นี่ เราจะ เราจะมาแจกเจ้าโทรศัพท์เครื่องนี้กันแล้วครับผมนี่เจ้าโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับผมอ่ะซึ่งเจ้าโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับจะเป็นของใครวันนี้กติกานะครับผมการร่วมสนุกนะครับผมจะอยู่ในคลิปนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาพูดถึงกติกาการร่วมสนุกในการแจกโทรศัพท์มือถือกันเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยนะครับผมก็ง่ายๆเลยเพียงแค่ใครนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้กดติดตามช่อง Art Satthawut นะครับเพื่อเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะผมจะแจกโทรศัพท์เครื่องนี้ในครอบครัวเดียวกันคือ Art Satthawut นั่นเองโดยใครนะครับที่เข้ามาอยากร่วมกิจกรรมนะครับกดติดตามช่อง YouTube นี้เอาไว้นะครับใครที่ไม่กดติดตามไม่สามารถร่วมสนุกได้นะหลังจากนั้นนะครับผมขั้นตอนที่สองให้ทุกคนนะครับแชร์คลิปนี้นะลงไปหน้าเฟซส่วนตัวของตัวเองเพียงแค่หนึ่งครั้งพร้อมกับแคปชั่นนะครับผมหรือว่าคำบรรยายว่าอยากได้ไปเพราะอะไรหรืออยากได้ไปทำอะไรแบบสั้นๆนะครับไม่ต้องยาวมากนะครับพร้อมกับติดแฮชแท็กสามอันบนนะครับก็คือแฮชแท็ก AZD แฮชแท็กแจกโทรศัพท์ฟรีแฮชแท็กนะครับผม Art Satthawut นั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวอย่างขึ้นบนหน้าจอนะครับว่าต้องโพสต์แบบไหนอะไรยังไงนะครับผมนี่ครับเพียงแค่นี้นะครับก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วเอ๊ะเอ๊ะหลังจากที่ทุกคนโพสต์ลงไปนะครับผมยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับให้ทุกคนนะครับผม capture หน้าจอนะครับที่ตัวเองโพสต์แล้วส่งมา inbox แฟนเพจ AZD Art Satthawut Gaming นะครับด้วยนะเออจะได้เป็นการยืนยันสิทธิ์นะครับสองช่องทางนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับโอเคครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะทุกคนเรายังมีนะครับผมเงินรางวัลนะครับอ่าจำนวนหนึ่งร้อยบาทอีกสามรางวัลแจกให้สำหรับคนที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับผมง่ายๆนะครับเพียงแค่ถ้าใครนะครับได้ร่วมกิจกรรมไปแล้วนะครับหมายถึงว่าได้โพสต์ลงไปหน้าเฟซส่วนตัวของตัวเองแล้วนะครับ การร่วมกิจกรรมนะครับผมเชื่อเพื่อชิงเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทก็ง่ายๆเลยฮะเพียงแค่ทุกคนเนี่ยนะครับแชร์โพสต์ของตัวเองนั่นแหละลงไปในกลุ่มนะครับที่เป็นเกี่ยวกับกลุ่มเกมหรือกลุ่มเกี่ยวกับ YouTube เท่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมขอให้เป็นกลุ่มเกมและขอให้มีคนนะครับอยู่ในกลุ่มนั้นเยอะๆหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นการแชร์สิ่งดีๆให้คนอื่นด้วยนะครับผมประมาณนี้เนาะถ้าใครนะครับอยากได้เอ่อเงินรางวัลนะครับหนึ่งร้อยบาทเพิ่มนั่นเองนะครับก็แชร์โพสต์ของตัวเองนะครับที่ทำการร่วมกิจกรรมเนี่ยลงไปในกลุ่มต่างๆเหล่านั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็แคปเข้ามาส่งในเพจเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปสรุปนะครับขั้นตอนให้ง่ายๆเข้าใจกันเลยนะโอเคครับง่ายๆเลยนะครับทุกคนขั้นตอนแรกคือการที่กดติดตามช่อง YouTube นี้เอาไว้นะครับอย่างที่สองนั้นท่านผู้ชมครับแชร์คลิปนี้ลงหน้าเฟซส่วนตัวของตัวเองพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าอยากได้ไปทำอะไรและทำไม และติดแฮชแท็กนะครับสามอันคือ AZD นะครับผมอันที่สองคือแฮชแท็กแจกโทรศัพท์ฟรีอันที่สามคือแฮชแท็กนะครับ Art Satthawut นั่นเองที่ขึ้นตามหน้าจอเป๊ะๆนะครับผมหลังจากนั้นให้ capture หน้าจอนะครับผมที่เราได้ทำการโพสต์หน้าเฟซส่วนตัวไปเนี่ยส่งมาที่ inbox เพจ AZD Art Satthawut ซึ่งลิงก์จะอยู่ใต้ล่างหมดเลยนะรายละเอียดนะครับผมอย่างที่สามนะครับผมถ้าใครอยากจะร่วมสนุกมากกว่านั้นนะครับหรือว่าจะไปชิงเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทจำนวนสามรางวัลนะครับก็ง่ายๆเลยครับเพียงแค่ท่านผู้ชมกดปุ่มแชร์นะครับโพสต์ที่ตัวเองได้ร่วมกิจกรรมนะครับโพสต์นั้นแหละนะครับผมลงไปในกลุ่มเกมนะครับ <laughs> ลงไปในกลุ่มเกมหรือว่าจะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับพวก YouTube นะครับผมต่างๆนะครับผมแล้วก็แคปมาส่งในเพจอีกนะครับผมก็สามารถร่วมสนุกและลุ้นโชคสองชั้นกันเลยทีเดียวนะครับอาจจะได้รับทั้งโทรศัพท์มือถือและอาจจะได้รับทั้งเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทไปควบคู่กันด้วยนะครับผมโอเคก็ณวันนี้นะครับก็อาจจะมี subscribe เนี่ยเกินไป สองหมื่น กว่าแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญมากๆให้ตัวผมเองเนี่ยทำคลิปต่อไปนะครับก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้เราร่วมกิจกรรมอะไรทำกิจกรรมแบบไหนก็สามารถบอกกันได้นะครับอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเค สามหมื่น subscribe เราก็มีแจกกันเหมือนเดิมนะครับถ้ารีบกดก็รีบได้นะจ๊ะโอเคสำหรับความเหมือน bye bye สวัสดีครับ bye bye นะทุกคน